อันนี้ต้นลูกนัวค่ะทุกคนลูกนัวก็คือบ้านเราก็เหมือนถั่วเนาะ เป็นคล้ายๆเหมือนก็ ต้นกระบอกอะลูกกระบอกเนี่ยลูกจะคล้ายกันเลยเนี่ย ลูกจะคล้ายกับลูกกระบอกเลยค่ะ
เอาไปผัดใส่ไก่อร่อย
เขาร่วงลงมาก็จะเก็บลูกแห้งเอามากระเทาะกินเนื้อในเหมือนกันเลยค่ะ นี่คือต้นนัวลูกนัวค่ะทุกคน พี่สมปองก็เลย มาอยู่ให้ชมตรงเนี้ยที่ อ่างที่เขาเลี้ยงปลาเขาจะมีต้นนัว ไว้เป็นร่ม ให้ปลาออกไข่เนาะเวลาลูกของนัวเขาตกลงไป ปลาเขาก็จะกินเปลือกลูกนัวได้เนาะ ก็เหมือนลูกกระบอกบ้านเราอะค่ะทุกคนอันนี้ต้นนัวลูกนัวค่ะ ภาษาของฝรั่งเศสเขาเรียกนัว บ้านเราก็เป็นถั่วหรือกระบอกอะค่ะที่มันๆนะเนาะ พี่สมปองก็เรียกให้ฟังยากเหมือนกันนะ โอเคนะคะ